พี่จะเล่าให้ฟังนะ สมัยก่อนนะ ก่อนที่พี่จะมาอยู่จุดนี้ได้ บ้านพี่เป็นป่าดงดิบ โอ้เรื่องเราเยอะ สมัยก่อนเป็นป่าก่อนที่ป่าจะแตกดง ช้างมาวัวควายเสืออะไรเต็มไปหมดเลย บ้านพี่เขา มันเป็นบ้านนอกเนาะ มันมีพรานบุญพันอะไรอยู่อะพรานบุญก็เดินไปในป่า พรานบุญเดินไปในป่าไปเจอไอ้พวก มันยังเยอะ พรานบุญก็เดินไปในป่า พรานบุญเดินไปในป่าไปเจอไอ้ หมูป่าเนี่ยไปเจอหมูป่า หมูป่าอยู่ใต้ต้นมะค่าใหญ่หมูป่าเจ็ดตัวคิดดูดิโอ้โหไม่ธรรมดานะพรานบุญว่าไอ้เหี้ย ทำไงจะได้หมูป่าตัวนี้ว่าตัวใหญ่จะเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ว่ากลับบ้านไปดังว่างั้นเถอะ แกก็เลยจูบปืนน่ะจูบปืนปากกระบอกปืนน่ะ ล้นปากกระบอกปืนมาคืบนึง ล้นปากกระบอกปืนมาคืบนึงห้อยลูกปืนด้วย แกก็เล็งเลย
มันหล่นแนวนี้
เล็งนั่นแล้ว เออนี่พี่ทำให้ดูอันนี้สมมติว่าเป็นปืนนะ พรานบุญแกก็เล็งเนี่ยนี่ปืนปากกระบอกปืนไหมแกจูบปาก เลยปากกระบอกปืนมาคืบนึงห้อยลูกปืนไหม เล็งเลย
เว้ยกันเนียนเนี่ย
จริงๆแกก็เลยเล็งหมูป่าเลยเออเล็งหมูป่า
อืม
เล็งหมูป่าแกแก่แล้วแกก็ยุบเนี่ยเล็งหมูป่า ด้วยความที่ว่าจูบปืนเยอะเกินยิงโอ้ม หงายหลัง หงายหลังเลยหงายหลังทวนเลย
ไหนดูอยู่
หงายหลังปืนมันถีบไง ปืนมันถีบ โอ้โหปืนถีบปืนมันแรงด้วยความปืนมันแรงหงายหลังปั๊บ ใช่ไหมปืนที่จูบล้นปากกระบอกอะ ไปโดนหมูป่า ตัวหนึ่งแต่ว่าลูกปืนแฉลบไปโดนต้นไม้ใหญ่ ทับหมูป่าตายเจ็ดตัวตายทั้งฝูงเลยต้นไม้ใหญ่ต้นมะค่าใหญ่อะ แต่ว่าปืนมันแรงปืนมันถีบหงายหลังไปหัวไปดุนเอาเต่าแต่จังหวะที่หงายหลังไปหงายไปงี้ หงายไปงี้นะไปจับเอาไก่มือซ้ายจับตัวผู้มือขวาจับตัวเมีย จังหวะที่หัวนุ่นเต่ามือจับไก่หน้าเงยขึ้นไปไปเจอรังผึ้งใหญ่ทีนี้ ไปเจอรังผึ้งใหญ่พวกคนสมัยก่อนเขา เขาไม่มีกระบอกน้ำไงเขาใช้ไม้ไผ่ ปัดเป็นกระบอกไม้ไผ่แกก็เจอผึ้งใหญ่ ตัวนี้เขาเรียกผึ้งหลวงนะแกก็เจอแกก็ปีนต้นไม้ขึ้นไป ปีนขึ้นไปขึ้นไปเอาผึ้งไปปั๊บปาดน้ำผึ้งใส่ใส่กระบอกไม้ไผ่ ปาดไปปาดมา น้ำผึ้งมันล้นมันล้นในกระบอกไม้ไผ่ อึ่งออกขึ้นนี่ จับอึ่งอีกโอ้โห จับอึ่งปั๊บจับอึ่งปั๊บอึ่งเต็มไม่รู้จะทำไงเอาห่อไปข้างต้นมะค่าที่มันโค่นโค่นตอนแรกอะไรอืม จระเข้ มันได้กินไอ้พวกสัตว์ป่าเสียงอะไรมันออกมาจับจระเข้อีกทีนี่ จับจระเข้พรานบุญได้ของเยอะไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไง ช้างป่าได้กินน้ำใหม่ มาช้างป่าช้างป่ามาอีกเออช้างป่ามันก็เลยมาพอบุญเฮ้ยฟังเสียงเพลงแนวแนวแนวแต่แนวแนวแต่ไอเสียงเพลงมาจากไหนวะแต่เสียงเพลงเขากำลังแต่งงานในหมู่บ้าน ไอ้เจ้าสาวน่ะ ไอ้เจ้าสาวน่ะ รอเจ้าบ่าวมาแต่งงานแต่ว่าเจ้าบ่าวไม่มีสินสอดอืมพรานบุญก็เลย ได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามีงานแต่งหรือเปล่าพรานบุญก็เลยจับช้างจับช้างเอาอึ่งเอาอะไรขึ้นไป โอ้อึ่งก็ราคาแพงน้ำผึ้งก็ราคาแพง ก็ไปไปในหมู่บ้านเจ้าบ่าวค่อยมาสักทีเขาว่าคิดว่าเป็นขบวนขันหมากเออคิดว่าเป็นขบวนขันหมากจับอึ่งไปเนาะอึ่งก็ร้องอึ่งโอ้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 ก็ไปจระเข้ค่ะแค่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 ผึ้งวีวีวีโอ้ไปไก่กะกระตักกระตักกระตักหมูร้องพร้อมกันอ่ะเหมือนไอ้เหมือนขบวนแห่แห่ขันหมากอุดอีดอุดอีดตะกะตักกระตักแค่แค่แค่อึ้งอึ้งไปเขาว่าเป็นขบวนขันหมากพระบุญขี่ช้างไปเออเขาว่านึกว่าไอ้พรานบุญอ่ะไอ้เป็นไอ้นี้เป็นเจ้าบ่าวเออ บัดได้เลยไปหาของป่ามาบัดเนี่ย เออ เป็นแวะเข้าบ้านว่าจะไปกินบุญน้ำเขา เขาเขาเจ้าคิดว่าเป็นเจ้าบ่าวเออ เออที่ไหนได้ พานป่าเรียบร้อยเจ้าสาวเสร็จพรานบุญหมดอึ้งอ่างอึ้งอ่างอกเอกอกเอกออกไปไกลลูกสาวเขา นี่เนี่ยเป็นต้นไม้ของพรานบุญ
จบเลย
เรื่องราวมันก็เป็นมาแบบนี้แหละที่พี่เล่าให้ฟังนะ
จบเลยเดี๋ยวนี้
จบแล้ว
โอ้ยฝากเอ้ยฟังมากูทั้งหมดเลยโอ้ย
เฮ้ยไปไหนมานี่ก่อน
ว่า ว่าว่าแต่ฟังไงฮะจบมา
มานี่ก่อนเหลืออีกหลายเรื่องเยอะมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ว่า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 
โอ้ โอ้ พรานบุญ